สวัสดีครับ
โบ
วันนี้เราก็จะมาประจานเกียนกันนะครับแบบว่าโปรอะไรอะ
โบโบโบ
ฮะ
โบถ่ายคลิปตัวไหนโบ
ฮะ
ถ่ายคลิปตัวไหน
ตอนนี้ถ่ายอยู่เนี่ย
ฮะ
ตอนนี้ถ่ายอยู่เนี่ยครับเนี่ยโปรมาแล้วครับเนี่ยไอ้ปีกเนี่ยครับ
กูบอกว่าถ่ายคลิปตัวไหน ไอ้เหี้ยโปอะ
เนี่ยปีกเนี่ยไอ้ปีกเนี่ยครับเนี่ยครับเนี่ยครับไอ้
หอมหวานตัว
มันอะไรอ่ะไอ้มันที่หนึ่งอ่ะที่หนึ่งอ่ะ18ตาย1ครับมันโปรนะครับ
ติดที่เอ้ยระวัง
โคตรเกลียดนะครับโปร
โบอัดคลิปตัวไหนโบ
ฮะ
หอมหวานอะโปอะ
โบ เออ ไอสองเพชรอะโปเหี้ยมันไปจับเยียนกันอะ
ผมก็ประจาน
โบอะ
เดี๋ยวค่อยส่งให้
เออ
GM แล้วกัน
โบอะ เออส่งให้เกียร์มาดีสุดโบอัดคลิปตัวไหน
เนี่ยประจานอยู่เนี่ยถ่ายคลิปอยู่เนี่ย ผมโคตรเบื่อโปรครับ
อยู่แล้ว อัดคลิปตัวไหนถาม ฮะ
ฮะ
อัดคลิปตัวไหน โบ ฮะอัดคลิปตัวไหน
ถ่ายคลิปนะตัวไหน
เออ
เรามีโปรแกรม
โปรแกรมอะไร
แฟลช
อ๋อ
โอ้โหครับไม่ไหวจริงๆนะครับโปรพวกนี้
เหี้ยโปเหี้ย
<laughs>
ตอนนี้เราจะมาประการประจานเทียมโปนะครับ
ใช่ครับยศก็สูงเสือกโปร
สองเพชรแต่โปเหี้ย
เนี่ยครับเดี๋ยวผมกดให้ดู
ค่า21 ตาย1อ่ะ
เนี่ยครับ
ดูมันดิ
เอ้าเอ้ยกูไปเพิ่มเพื่อนมาหน่อยเนี่ยครับมันโอ้ยศตั้งเอ้ยยศก็เยอะไอ้เหี้ยเสือกโปร
สองเพชรโป
ใช้ไม่ได้จริงๆแคนอะไรวะ แคนไอ้ลูกแบบแม่อย่าไปเข้าเลยนะครับดูเอาเองแล้วกันครับ ไอ้ลูกเป็นนกอ่ะ
เอาไปส่งให้เกมเลย ฮะ ไปส่งให้เกมเลยไอ้เหี้ยโปเนี่ย
โอ้ ไม่ไหวสู้ไม่ไหวอะโปอะ
ใช่ครับ
โปปืนระเบิดด้วยอะ
<laughs> สู้ไม่ไหวครับสู้ไม่ไหว
เฮ้ยไปด
เหี้ยิโปแม่งตีนอ่ะ
ครับเขาร้องสู้ไม่ไหวนะครับอันนี้ผมก็จะส่งให้
เป็นโปแม่งกวนตีนใช่ไหม
สู้ไม่ไหวหรอกไอ้เหี้ยเจอโปไปขนาดเนี้ย
GM นะครับ GM โปรดแบนเขา
โปแม่ง
งานเรากูอีกแล้วเนี่ย
ทีนะครับ GM ครับ GM โปรดแบนเขาทีนะครับถ้าไม่แบนผมก็ไม่ไหวจริงๆ
เฮ้ยโปมองด้วยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเนี่ย
ไอ้เหี้ยอยู่แล้วมึงจะมาอยู่ตรงกูทำไม
หอมหวานเรื่องเลย26หอมหวานเรื่องเลย26โปอะโปวิ่งกันเรื่องเลย 26 แล้ว
โอ้ เราก็ ขอปิดคลิปแล้วกันนะครับไม่ไหวแล้ว ปิดคลิปเลยไหม
อยู่เฉยๆไปก็เท่านั้นหอมหวานมันโมอะ
ปิดคลิปเลยไหมหรือว่ายัง
แล้วแม่ มา
ฮะ เกอ
ฮะ
ปิดคลิปเลยหรือว่ายังเอาไง
ถ่ายไปจนกว่าจะจบอ่ะ
ได้ โอ้26ตาย1ผมไม่เชื่อนะครับ มึงเวอร์ไปแล้วครับ
เวอร์เกินไหนเหี้ย
แค่โปวิ่งก็รู้แล้วว่าโป
โห ใช่ครับ ใส่เสียงไปเสียงใส่
มันต้องถ่ายตอนมันวิ่งไอ้เหี้ย
กูว่าแล้วไอ้สัส
เสียงไปโอ้โห ปอมองด้วย
เนี่ยนี่แหละโปเนี่ยคนนี้แหละ
ดู
แม่งโอ้ยเยอะก็เยอะเล่นโปรคนห้องกาก
จานเลยครับท่าน เออกากจริงอ่ะ
เลยส่งเลยส่งไป
เออกลางจริงนะ
กากจริงกากจริง
แม่ง ถ้ามึงเทพจริงไปสวดไหมไอ้สัตว์โป
เดี๋ยวกูอยู่นิ่งดูนี่มันจะยิงกูโดนไหมถ้ายิงโดนแปลว่าแม่งโปมองด้วย
ประจานเต็มที่เลยโป
กูเอง
แม่งโปเข้ามาอีกแล้วโอ้ไอ้สัตว์
โปประจานเต็มที่เลย
แม่งไม่ไหว
เออไม่ไหวจริงๆแล้ว
นี่ถือสิโปมันโปโมมันเห็นแล้ว
แม่งกูเล่นเทพแต่เล่นโปไอ้สัตว์
เออเล่นโปวิ่งด้วย
เฮ้ยผู้หญิงที่ถือหมัดอะระวังหลังมันมาแล้วนะ โปมองวิ่งโปมันวิ่งตามมาอยู่
แม่งฆ่า30ตาย1ไอ้เหี้ย
เวอร์ไปอีกอย่าง
แม่งดูมันดิเหี้ย
เวอร์ไปอีกแล้วมึงอ่ะ แม่งเบิ้ลกูไอ้สัตว์
ฆ่า30ตาย 1เหรอ
เดี๋ยวไปวางเอง
โอเคโอเค
นั้นมึงฆ่าป่าเพียบเลยไอ้สัตว์โป
จริงๆด้วยเหี้ยยืนอยู่เฉยอ่ะ เจอมันยิงได้อ่ะ
โปมองใช่ไหม
มาละเออโบมาแล้วโบอยู่เฉยอยู่เฉยหน้าเนี่ยเหี้ย
โอ้เฮีย รู้ดีอ่ะ
อาชีพไปเรื่อยอาชีพไปเรื่อย
ก็มันโผล่อะ
ก็อัดอยู่เนี่ ย อัดอยู่เนี่ยเสียง
อัดคลิป
อาชีพ
ใครแทรก
แล้วไป
ไปเรื่อยอาชีพ
เข้ามาไม่สน
ส่งให้ GM
ไปเรื่อย
นะครับ
คลิป
ดูเลย
ฟังเผื่อครับ
วิดีโอไปให้ทีมแล้ว
อัดคลิปแล้วส่งไปให้ GM ดูเลย
กูอัดตั้งนานแล้วครับ กูจะเอาไปลงใน YouTube ด้วยส่งให้
อาชีพแล้วไปส่งให้เกมเลย
GM ด้วย
ส่งไปทำไม YouTube โอ้ย นี่กูยิงเฉยๆนะถ้ามันรู้เนี่ยมันโปรมองกูออกเลย
ตายหนึ่ง
บอกด้วยนะว่า YouTube ลงไปว่าชื่ออะไรอ่ะ
เออ
ถ้ามันเห็นกูออกเลยรอบนี้
พิมพ์ชื่ออะไรเกียนโปพิมพ์เลย
บอก XSHOT เกียนโปประจานโปดีกว่าประจานโปดีกว่า
อะไรนะ
ประจานโป XSHOT ประจานโป ประจานเกียน
XSHOT ประจานโป
ประจานเกียนประจานเกียน
โอประจานเกียนโอเข้าใจแล้ว
เฮ้ยมึงอย่าวิ่งดี มันโป
แล้วต้องพิมพ์XSHOT ด้วยไหม
พิมพ์ดิพิมพ์
ดูอีนั่นมันวิ่งไปหาโปเฉยอะ
โอเค ประจานเกียนใช่ไหม
เออ
แม่งมึงจะเทพมึงก็เทพเกินวิ่งไปหาโปไอ้สัส
XSHOT ประจานเกียน
ประจานเกียน พิมพ์เลย
นั่นแหละ
เดี๋ยวค่อยลง
ไม่ตายนะ
พิมพ์อะไรว่าในเน็ต
โอ้โห
โปกากดีกว่าวะ
แม่รู้
โปพ่องตายสัตว์
<laughs> เดี๋ยวผมออกก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวออกเข้าใหม่ก่อนเสียยศกูหมด แต่ตอนนี้ถ่ายคลิปอยู่นะเจ๊
มันมาแล้ววันอ๋อโอ้แม่งเล่นสไนอีกโอ้
พิมพ์ว่ากากโบเลยไอ้เหี้ย
นี่กิมมึงเล่นสไนตลอดเอาไอ้สัส
<laughs> ไอเกอร์เอามีดมาแลกดิเกอร์
พิมพ์อะไรว่ากากโบเลย
เกิดตายหนึ่งพ่อใครบอกให้มึงเล่นโปวะ
มาเดียวมาเดียว
มึงเดี๋ยวมึงอย่าให้กูได้มีเทพ
อ้าวมีด
เอา
นี่ตอนนี้ผมถ่ายอยู่นะครับ
มึงสมัครโปเล่นเลยถ้ากูได้มีเทพมึง
ด่าเชิญด่าตามสบายเลยครับตอนนี้ถ่ายอยู่
มีในเทพไม่อยากเล่นโปเดี๋ยวเขาว่ากาก ต้องหามีเทพ นั่นโปรทีมเรามาแล้วคนนึง
กูแหลกเท่านั้นแหละ ถ้าอยากด่าด่าไปเลยนะครับตอนนี้ผมถ่ายคลิปอยู่
โอเคโอเค
เออโปร
พิมพ์ไปว่า
โอ้ตายแล้ว
โป
โบตายเลี้ยวโบตายเยี่ยวฆ่าเลยโบตายเยี่ยว
โอ้ตายแล้ว
ไอ้โปตายแล้วโปตายแล้ว
มึงตายหมดหมู่ทีนี้มึง
แม่งเอ้ย
วิ่งดิเอ้า โอ้มึงวิ่งกระโดดไม่ได้แล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ที่ขวาแล้วก็โดด โอ้ โหแพ้อีกโอ้มึงเนี่ยขนาดโปตาย
อ้าว
ไอ้เจี๊ยโปกากโปกาก
แล้วมึงยังแพ้
โอ้ย
เอ้ยเอามีดมาดิไอ้เกอ
โปรทีมเราก็เข้ามาแล้วนะ
บัวบัวบัว บัว
ฮะ
บัว
ฮะ
โปรทีมเราเข้ามาแล้วไม่เป็นไรทีนี้จัดการแต่โปรทีมมันก่อนนะเว้ย
พิมพ์แล้ว พิมพ์ไปว่าในเน็ต เกียนโปดีกว่า
ขั้นแรกจัดการโปรทีมมันก่อน
เออ
โบพิมพ์มาเกียนโปดีกว่าว่ะ
ซับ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  เออได้ซับ
ลุมเลยลุมเลย ไม่กลัวล่ะ
จบตอนนี้ลงเลยนะเน็ตอ่ะโบ
เออเดี๋ยวลง
อะ
เออจบตอนนี้ลงแล้วล่ะ
โอเคโอเคพิมพ์ว่าอะไรดีกากโปกากโป
เออเดี๋ยวเราส่ง YouTube ไปให้เดี๋ยวเราส่งเว็บ
พิมพ์ว่ากากโปโบ
YouTube ไปให้
โอเคโอเค
แล้วเอ้ยเราเองเป็น
พิมพ์ว่า
กดเป็นสมาชิกเราด้วยนะ
ไอช็อตกากโปว่าเนี่ย
เองกดเป็นสมาชิกเราด้วยนะ
เหี้ยโกสัตว์
เราถ่ายคลิปไป5 คลิปแล้วคนดู 100เอง
พิมพ์ว่าไปว่าไอช็อตกากโป
โอ้เอาอีกแล้วแม่งโอ้
จบแล้วครับท่านผู้ชม อ้าวยังไม่จบอีกเหรอ
บัว
ฮะ
พิมพ์ไปว่าไอช็อตกากโปนะ
เออก็ขอบ๊ายบายแค่นี้นะครับ
ตายพ่อนตายโป
ขอบ๊ายบายแค่นี้นะบ๊ายบายครับ
ชื่ อ